ลักกี้ ทำอะไรลูก หิวข้าวยัง หิวข้าวหรือยัง หิวไหม โอ้ลักกี้ไม่หิวหรอกเนาะ ลักกี้ไม่หิวไม่กินเนาะข้าวเนาะกินไหม กินไหมข้าวอ้าวลุกขึ้นมาเลย ไหนข้าวลักกี้อยู่ไหนลูก ฮะข้าวอยู่ไหนข้าวอยู่ไหน ข้าวอยู่ไหน หิวแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวนะแป๊บนึง มานี่มานี่มาลักกี้มา นี่ กินไหม เอาไหม เอาไหม หิวหรือเปล่า นะลักกี้ กินไหมเอ่ยกินไหมเอาไหม ชอบมากเลยข้าวเหมือนคนนี่กินแล้วก็เจ็บท้องไม่ชอบกินอาหารเม็ด ฮะ ชอบไหมเอาไหม เอาเหรอ เอาใช่ไหม ใช่ไหมลักกี้ ลักกี้จะกินใช่ไหม แต่ลักกี้ต้องทำยังไงก่อน ลักกี้ต้องทำยังไงก่อนถึงจะได้กิน หืม ทำยังไงก่อนถึงจะได้กินข้าวเนี่ย ฮะจะทำยังไงอ่ะ จะทำยังไง ลักกี้ต้องทำยังไงก่อนถึงจะได้กินต้องรออะไรก่อน รออะไรลูกต้องรอทำยังไง ต้องรอทำยังไงนะ เนี่ยอ้าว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 คลอเคลียใหญ่เลย ปลาได้กลิ่นปลาแล้วอยากกินเนาะอ่ะ เดี๋ยวจะวางลงแล้วนะ ลักกี้รอก่อนลูกรอรอรอนะครับ ลักกี้ลักกี้เป็นเด็กดีลักกี้รอก่อนนะเดี๋ยวหมอม้าจะบอกนะ ให้ลักกี้นั่งรอนะนั่งรอแป๊บหนึ่ง นั่งรอแป๊บหนึ่งนั่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหมอม้าจะบอกแล้วหมอม้าจะบอกแล้วนะ ฟังนะฟังนะลักกี้นะเอนะ ดูเอนะ เดียว three ไป บราโว เก่งมากครับผม ค่อยๆกินนะนั่งกินนะ เก่งมากเก่งมากลักกี้ลักกี้ อร่อยไหมลูก ลักกี้อร่อยไหม บอกมาม่าหน่อยอร่อยหรือเปล่า อร่อยไหมลูก อร่อยไหม หันมองดูใครอะไม่มีใครมา ก้มหน้าก้มตากินไม่พูดไม่จาแล้ว ลักกี้ ลักกี้ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูแมวกินข้าวนะคะ <laughs> ลัคกี้เขาเป็นแมวที่ชอบกินอาหารที่เราทำให้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้นะคะ เวลากินอาหารที่เราทำให้เนี่ย เขาก็จะเจ็บท้องนะคะเพื่อนๆแต่เขาไม่ชอบกินพวกอาหารเม็ดอ้อมก็ซื้อมานะอาหารเม็ดอาหาร ทั้งเปียกนะคะ ของแมวเนี่ยค่ะอ้อมซื้อมาหมดแต่ว่า ลัคกี้เขาไม่ชอบกินนะคะเล่นหางเล่นหาง <laughs> เล่นหางลัคกี้ ลัคกี้มู <coughs> กินแล้วไม่พูดไม่จาเลยเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เอาข้าวธรรมดาให้กินไม่ค่อยได้ทำอาหารให้กินนะคะเพราะว่ากินแล้วเขาก็จะเจ็บท้องเนาะ นานๆถึงจะให้กินเขาก็เลยแบบกินแบบหิวมากเลยนะคะเขาชอบค่ะ เอาค่อยๆกินค่อยๆกินลัคกี้ ค่อยๆกินลูก ระวังนะเผื่อมันมีก้างเผื่อแม่หาออกไม่เจอไม่หมดเนาะก้างเนาะ อันนี้ ก็จะเลาะเอาแค่เนื้อนะคะมาให้ลัคกี้กิน เนื้อปลานะคะแล้วก็ผสมข้าวนะอร่อยไหมลูก หันหน้ามาบอกหน่อยสิ ลัคกี้ลัคกี้ หันหน้ามาพูดหน่อยสิอร่อยไหมดูสิกินใหญ่เลยชอบ ลัคกี้มู เดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้จะได้มองเห็นหน้าลัคกี้ ลัคกี้อร่อยไหมลูก เอนะ เดียตรีอ่ะกิน กินได้เลย เมื่อกี้ขยับถ้วยมาแล้วเขาคิดว่าเราไม่ให้เขากินเขาก็เลยไม่กินนะคะก็เลยต้องได้นับ1 2 3ใหม่ <laughs> เพราะว่า <coughs> อ้อมจะหัดให้เขาแบบว่า ถ้าเราวางจานข้าวลงปุ๊บจะไม่ให้เขาแบบกระโจนใส่กับข้าวเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะให้เขาต้องรอก่อนนิดนึงคือ ให้เรานับ1 ถึง 3อย่างเงี้ยค่ะ แล้วถึงจะกินได้อะไรเงี้ยก็อ้อมก็ไม่รู้หรอกว่าหัดไปทำไมแต่อ้อมก็หัดนะคะอ้อมก็ หัดเล็กๆน้อยๆสำหรับแมวสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ เขาแบบว่าหัดให้เขามีความแบบว่ามีความอดทนรอนะคะ ให้เขารู้จักรอได้นะคะหิวไม่หิวก็ให้เขารอได้ประมาณนี้ค่ะ ลัคกี้ เงยหน้ามา bye bye เพื่อนๆหน่อยลูก ลัคกี้ กินใหญ่เลยค่ะไม่สนใจแล้วนะคะ นี่เอาหล่อๆหน้าตาหล่อๆมาหน่อยสิ ไม่สนใจแล้วค่ะไม่สนใจใครแล้ว เดี๋ยวอ้อมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชมน้องแมวนะคะน้องแมวลัคกี้นะคะที่เลี้ยงไว้ในบ้านนะคะ ตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มน้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแล้วนะคะ จากอ้อมคนอีสาน in Greece นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ลัคกี้ ลัคกี้ไม่สนใจใครแล้ว บ๊ายบายค่ะ